ณ บึงน้ำใสกลางป่าใหญ่มีลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่งชื่อจิบจิบมันเป็นเป็ดที่ชอบการผจญภัยมากไม่เคยอยู่นิ่งๆเลยสักวันจิบจิบชอบสำรวจป่าสำรวจที่ใหม่ๆไว้ไปเที่ยวและหาความสุขให้กับตัวเองเสมอวันหนึ่งจิบจิบเล่นน้ำเพลิดเพลินอยู่ริมยิงนั้นได้มีฮิปโปน้อยตัวอ้วนกลมเดินผ่านมาจิบจิบถามว่าฮิปโปน้อยเจ้าชื่ออะไรฮิปโปน้อยตอบว่าฉันชื่อปุ๊กปุ๊กและทั้งคู่ก็ คุยกันอย่างสนุกสนานในที่สุดทั้งคู่ก็สนิทกันและตกลงเป็นเพื่อนกันปุ๊กปุ๊กตัวใหญ่และดูซื่อๆต่างจากจิบจิบที่ตัวเล็กและแสนซน ถึงแม้ทั้งสองจะต่างสายพันธุ์กันแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาทั้งสองสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกัน ปุ๊กปุ๊กเธอเคยไปเที่ยวน้ำตกในป่าไหมจิบจิบถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ไม่เคยเลยจิบจิบฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำตกคืออะไร จิบจิบยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะพูดว่างั้นไปไหมเดียวฉันจะพาไปเล่นน้ำตกน้ำตกใสเย็นและสวยมากๆเลยนะ ปุ๊กปุ๊กลังเลว่าจะไปดีหรือไม่แต่ปุ๊กก็อยากเห็นน้ำตกจึงยอมไปกับจิบจิบ จิบจิบและปุ๊กปุ๊กเดินทางผ่านป่าใหญ่ได้สักพักทั้งสองก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นเรื่อยๆและเสียงน้ำตกก็ได้ยินใกล้เข้ามาทั้งสองตื่นเต้นมาก ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงน้ำตกที่สวยงามน้ำใสกระเด็นเป็นละอองเย็นฉ่ำว้าวนี่มันสวยมากเลยจิบจิบปุ๊กปุ๊กพูดพร้อมลงไปเล่นอย่างสนุกสนานทั้งสองเล่นน้ำไปสักพักใหญ่ก็เริ่มเหนื่อยและทั้งคู่ก็ตกลงว่าจะกลับบ้านกันไว้มาเล่นกันใหม่ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางกลับจากน้ำตกระหว่างทางทั้งสองสังเกตเห็นว่าในป่ามีแปลงแตงกวาเต็มไปหมด โอ้โหจิ๊บแตงกวาของชอบฉันเลยปุ๊กปุ๊กพูดเสียงดังด้วยความตื่นเต้น งั้นเราไปเก็บมากินกันเถอะจิ๊บจิ๊บเสนอ ทั้งสองเดินเข้าไปในแปลงแตงกวาและเริ่มเก็บแตงกวากินกันอย่างอร่อยแต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า เฮ้ยเฮ้ยใครกันมาเก็บแตงกวาของฉันได้อย่างไง ปุ๊กปุ๊กกับจิ๊บจิ๊บหันไปมองเจ้าของเสียงนั้นคือเจ้าของสวนแตงกวาคือกระรอกที่กำลังหน้าบึ้งและมองอยู่ พวกนายขโมยแตงกวาของฉันหรอกระรอกถามเสียงแข็ง ปุ๊กปุ๊กรีบพูดว่าเราไม่ได้ตั้งใจขโมยนะเราไม่รู้ว่านี่เป็นสวนของนายเราไปเล่นน้ำตกมาเหนื่อยๆและหิวเราเลยเก็บกินโดยไม่รู้จริงๆนะว่าเป็นสวนของนาย จิบจิบยิ้มเจื่อนเจื่อนแล้วบอกว่าเราทั้งสองขอโทษนะเราจะช่วยปลูกแตงกวาคืนให้นะ กระรอกเลยใจอ่อนและพวกเขาก็ช่วยกันปลูกแตงกวาใหม่จนเต็มสวน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นจิบจิบกับปุ๊กปุ๊กและกระรอกก็กลายเป็นเพื่อนกันพวกเขาสัญญาว่าจะไม่เก็บผักผลไม้คนอื่นอีกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ทุกครั้งที่จิบจิบกับปุ๊กปุ๊กไปเที่ยวน้ำตกเสร็จพวกเขาก็จะแวะมาที่สวนแตงกวาเพื่อช่วยกระรอกดูแลผักและแบ่งแตงกวากินด้วยกัน ชีวิตนี้มีน้ำตกกับแตงกวาฉันก็มีความสุขแล้วปุ๊กปุ๊กพูดพร้อมหัวเราะ ฉันด้วยจิบจิบและกระรอกพูดพร้อมกัน และทั้งสามก็ช่วยกันดูแลสวนและปลูกผักกินกันอย่างมีความสุข